พระอาจารย์ปรมีสุรยุทโธหรือพระภาวนาวชิรปราการ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกำลังอธิษฐานจิตเพื่อให้บุญญฤทธิ์เหล่านี้เป็นหนึ่งในวัตถุที่จะถูกหลอมรวมเพื่อหล่อโลหะธาตุเป็นองค์จำลองทัพพระนอนวัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีอีกชั้นหนึ่ง ว่ากันว่าพระพุทธรูปที่เกิดการแตกหักที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ถึงแม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นักแต่ยังคงบุญญฤทธิ์หรือคงความศักดิ์สิทธิ์ไว้อยู่ การนำบุญญฤทธิ์มาทำพิธีเพื่อหลอมรวมเป็นโลหะธาตุก็จะทำให้เกิดเป็นพุทธคุณที่ผู้คนสามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรได้ ซึ่งวัตถุที่นำมาหล่อโลหะธาตุในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่บุญญฤทธิ์เท่านั้นแต่ยังมีโลหะอีกหลายชนิดที่ผู้ร่วมทำบุญได้นำมาถวายอีกด้วย
วันนี้เป็นพิธีเททองหรือพิธีสุมทองสุมเอ่อสุมหุ่นทองฮะเพื่อจะทำการหลอมพระพุทธรูปนะครับเป็นพระนอนยาวห้าเมตรที่หลอมไว้เป็นองค์จำลองขององค์พระนอนวัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับ จะเป็นการ เป็นพิธีเททองหล่อพระเหมือนสมัยโบราณแหละครับที่เขาทำพิธีการเททองหล่อพระแบบนี้จะเป็นเขาเรียกอานิสงส์ในการสร้างพุทธรูปเป็นเป็นไอ้วัดเขาเรียกว่าวัตถุถาวรที่สร้างโดยโลหะธาตุทั้งปวง จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์กว่าที่เราปั้นรูปเพราะปั้นรูปเหมือนเนี่ยมันมีเกิดการชำรุดหรือเกิดการเสียหายได้อันนั้นมีการบูรณาการบูรณะได้แต่ถ้าเกิดพระที่หล่อด้วยโลหะนั้นน่ะเมื่อบุบสลายหรืออะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะบูรณะได้ส่วนใหญ่จะเป็นการต้อง เททองเอเททองหล่อองค์จำลองทับหรือไม่ก็เป็นการที่หลอมขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่มวลสารที่หล่อพระนะครับจะมีตั้งแต่ทองเหลืองทองแดงทองคำเงินสำริด ไม่ของพวกนี้หลอมมาถึงจะเป็นมวลสารถึงจะแตกออกเป็นนวะ แตกออกมาเป็นนวะแตกออกเป็นมวลสารต่างๆหลอมเป็นโลหะธาตุทั้งปวงเพื่อให้เกิดความความสมบูรณ์แบบอย่างพวกมวลสารสำริดก็เป็นพวกโลหะเก่าทั้งปวงเอามาหลอมรวมเพื่อสร้างพระขึ้นมาเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเขาเรียกว่าโลหะธาตุถึงก็เรียกว่าเป็นเนื้อชนวนเนื้อชนวนเสร็จแล้วพอหลอมรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ธาตุกายสิทธิ์เขาเรียกถึงถึงเขาเรียกว่าเป็นธาตุสำเร็จคือสำเร็จทุกสิ่ง ลัทังสเส นังสพัน คุงนาริทังนุภา โ
สำหรับการหล่อโลหะธาตุเป็นองค์จำลองในครั้งนี้ก็ถือเป็นการสร้างพระในที่ร่มเพื่อเป็นวัตถุถาวร สามารถสืบทอดต่อไปได้ในทุกยุคทุกสมัย อีกทั้งยังเป็นการรักษาพระพุทธรูปที่พระสงฆ์สามารถปฏิบัติกิจของสงฆ์ในแต่ละวันได้ ทำให้ผู้สร้างและผู้ร่วมทำบุญได้รับอานิสงส์กันอย่างถ้วนหน้า
การสร้างพระพุทธรูปเนี่ยอานิสงส์เนี่ย ในในในสากลพิภพเนี่ยในโลกเราเนี่ยจะมีอยู่ห้าอย่างในการสร้างอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อานิสงส์อย่างที่หนึ่งก็คือ การที่ได้สร้างพระพุทธองค์ เพื่อให้สืบทอดพุทธศาสนาอย่างที่สองก็คือการได้บวชสืบทอดพุทธศาสนาอย่างที่สามคือสร้างพระธรรมคำสอนของพุทธศาสนาและอย่างที่สี่คือการให้ทานและอย่างที่ห้าคือการที่ได้ทำบูรณาบูรณาการเสนาสนะของวัดวารามเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และความเจริญรุ่งเรือง
การสร้างพระหรือหล่อพระย่อมมีการบุบสลาย หรือเกิดความเสียหายเป็นเรื่องธรรมดา แต่การช่วยกันทนุบำรุงศาสนา ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้สามารถสืบทอดศาสนาต่อไปได้ และคนรุ่นหลังก็สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปได้อีกนาน